สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ Golden Golf and Sport Club นะครับ มีทั้งฟิตเนส สระว่ายน้ำ ไดกอล์ฟ และก็สามารถออกรอบตีกอล์ฟได้อีกด้วยนะครับ คุณภาพของฟิตเนสที่นี่เป็นไงบ้างครับ
ดีมากเลยครับ ทั้งเทรนเนอร์ทั้งอุปกรณ์เพียบพร้อมครับ
ให้กี่ดาวครับ
สี่จุดเจ็ดดาวครับ
คุณชื่อถามไปไหนครับ
คุณที่สาวอะครับเพิ่งมาครั้งแรกครับยังแบบว่า
ผมมาครั้งแรกนะครับ
ครับผม
อ่าสระว่ายน้ำเป็นไงบ้างครับวันนี้
โอ้นารีเพียบเลยครับ
นาลีเพียบ นาลีนี่คืออะไรครับ
ผู้หญิงเลยครับ
นี่ครับมีแต่เด็กนะครับ
คิดว่าจะกลับมาอีกไหมครับ
กลับมาแน่นอนครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะชาติไหนนะครับ
อ้าว เอาเป็นว่าเราจะกลับมาอีกครั้งนะครับ พบกันใหม่เทปหน้านะครับ สระมันลื่นบอกให้เดินดีๆ เออ ลื่นตกน้ำเลยเห็นไหม